สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็มาสรุปนะครับ มาสรุปวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หัวข้อก็คือการแผ่เมตตานะครับหลายๆคนแผ่เมตตาเป็นแต่ว่าไม่รู้ความหมาย อาจจะไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร หรือทำไปทำไมนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสรุปนะครับการแผ่เมตตาก็คือการที่เราให้ความรักความปรารถนาดีแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ได้ ผู้คนที่ล่วงลับไปแล้วหรือคนที่มีชีวิตอยู่ก็ได้เพื่อให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ ขอให้เขามีความสุข ปราศจากโรคภัยอันตรายอะไรต่างๆทั้งปวงตามความเชื่อในหลักพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสรุปภาพรวมนะครับ เช่นคุณครูก็ ยกมาหนึ่งบทนะครับก็คือบทนมัสการพระรัตนตรัยนะครับก็คือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา คำแปลก็จะมีนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็กราบใช่ไหมลูกถ้าเกิดใครไปวัดบ่อยก็จะรู้นะครับสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมนะครับพระธรรมเป็น เป็นที่ผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พระสงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์นะครับอันนี้ก็คือ ภาษาบาลีแล้วก็พร้อมคำแปล นะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินนะแต่ว่าเรามาดูประโยชน์นะครับคุณครูก็จะยกมาแค่หนึ่งอันเดียวก็พอนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเรามาดูประโยชน์ของการสวดมนต์ ประโยชน์ของการสวดมนต์มีอะไรบ้างครูสรุปได้ย่อยๆก็ประมาณ ห้าหก ข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือทำให้จิตใจของเราเป็นไงลูกสงบใช่ไหม อ่าสงบสดชื่นนะครับความเกียจคร้านก็จะหมดไป อ่าอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือตัดความเห็นแก่ตัวเพราะขณะที่สวดนั้นจิตของเราจะ เจาะจงอยู่กับคำสวดทำให้ไม่คิดถึงเรื่องอื่นนะครับมีความปรารถนาดีให้กับผู้อื่นด้วยนะครับข้อที่สามได้ปัญญา เพราะทำให้ทราบความหมายของบทสวดว่าเขาต้องการอะไรนะครับสวดไปทำไมเพื่ออะไรเพื่อใครนะครับ ข้อสี่ก็คือ จิตเป็นสมาธิเพราะว่าแน่วแน่อยู่กับเรื่องของการสวดมนต์หรือแผ่เมตตานั้น ข้อที่ห้า ได้ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้านะครับ ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะครับ ถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ข้อที่หกเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนานะครับ ให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไปไม่ให้จางหาย ถ้าเกิดเราไม่มีพิธีกรรมแบบนี้แน่นอนนะครับ สิ่งที่สืบต่อๆกันมาจาก พระพุทธเจ้ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายของเราจนมาถึงรุ่นเราเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเจือจางหรือหายไป นะครับ ก็เป็นไปได้ อันนี้คุณครูก็เลยมาสรุปให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เจอกับคุณครูใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ